สวัสดีค่ะ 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 เด็กหญิงสิตามารายงานตัวค่ะ
อยากจะอยู่ใกล้เธอที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธออาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลยอยากให้เธออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้ไหม Everything looks so fine เวลาที่มีเธออยู่ข้างกายกลิ่นหอมจางจางจากร่างกายมันทำให้ฉันละลายมันทำให้ใจวุ่นวายทุกๆครั้งที่เราได้จ้องตาเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นคนโชคดีที่สุดไม่อยากให้อะไรมาหยุดความรู้สึกของเราสองคนคำพูดเธอฉันเหมือนเวทมนต์ที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ที่ฉันทำตัวเป็นเด็กที่อยากจะอยู่ใกล้เธอที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธออาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลยอยากให้เธออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้ไหมดูหนังฟังเพลงด้วยกันถ่ายรูปแล้วก็หัวเราะกัน Call me your baby boo I know you love me too
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีครูพิน คุณพิมพ์นะคะ สวัสดีโค้ชตุ๊กค่ะ ไมโซราสวัสดีจ้า จ๋าใช่ไหมลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีครูหญิง คุณหญิงแสงดีนะคะ สวัสดีคุณธันรัตน์นะคะ หญิงแสงดีเพิ่งขึ้นบีโอกับครูแหละ สวัสดีครูตึงสปลาว คุณจรัสกรนะคะ คุณฝน สวัสดีครูหญิงนะคะ คุณกัญญาพันธ์ คุณจูน คุณกัญจนาวัน คุณใบขวาน โค้ชชน คุณละกีคำล่า โค้ชอ๋อยนะคะ โค้ชตุ๊ก คุณรัฐากบเดีย สวัสดีคุณโสพลนะคะ สวัสดีครูอ้น คุณอ้อย คุณสอคุณโสริยาใช่ไหมคะ สวัสดีคุณวาสนาค่ะ สวัสดีพี่เดี่ยวเยอรมันค่ะ วีโอเยอรมันเนาะ สวัสดีคุณรุ่งทิวาค่ะ คุณจอย คุณเบนนี่ ครูคำล่า คุณนิออน คุณเล็กซ่า สวัสดีค่ะ คุณละลาทิติมา สวัสดีค่ะ เบื่อยังคะวันนี้มาหลายรอบมากเลย
อยากจะอยู่ใกล้เธอที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธออาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลยอยากให้เธออยู่กับฉันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ได้ไหม
สวัสดีโค้ชร่ำรวยด้วย สวัสดีคุณกลอยกัมพูเดีย สวัสดีครูลูกนกนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชปูน สวัสดีคุณแอน สวัสดีครูมิไมายค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมลูก
Call me your baby boo.
I know you want me too.
โอเคนะคะครูเชื่อว่าเรานะคะจะมีความสุขกับสิ่งที่ครูแบ่งปันอย่างแน่นอนนะคะโอเคครูมาดึกไปนิดนึงนะคะแต่ว่าครูอยากมาแบ่งปันสวัสดีโค้ชเซียยิทินด้วยนะคะโค้ชวีสวัสดีโค้ชตุ๊กด้วยนะคะอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ครูมาแบ่งปันสวัสดีคุณนิกด้วยนะคะเริ่มเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กหญิงสิตามารายงานตัวนะคะวันนี้ <laughs> เด็กหญิงสิตามาขออนุญาตแบ่งปันนะคะในส่วนของคนที่เอ่อคิดว่าเอ๊ะเวลาผลลัพธ์เนี่ยเราอยากจะได้มันจริงๆนะคะแล้ว เกิดมันแบบมันมีเวลาเป็นตัวกำหนดอะแล้วเราจะสามารถไปถึงเป้าหมายมันได้จริงๆอยู่หรือไม่นะคะวันนี้จากประสบการณ์ของครูเองนะคะจากอดีตประสบการณ์ของ Kru Sita นะของโค้ชสิตาของเจตานะถ้าตอนเป็นเจตาเนี่ยไม่ได้ <laughs> นะคะไม่เคยไม่ทุกครั้งที่หมดเวลาก็คือไม่เคยได้เลยอะเออนะคะไม่เคยได้เลยหรือว่าเสร็จก่อนเวลาก็ไม่เคยเลยนะคะจนเสร็จก่อนเวลาหมายความว่าสำเร็จถึงถึงเส้นชัยก่อนนะคะที่เวลาจะหมดอะยังไม่เคยแต่พอมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะปรากฏว่าเฮ้ยเรารู้เทคนิคที่เราจะไปถึงเส้นชัยแบบ แบบเร็วอะแบบเร็วแบบ เป้าหมายมันได้แน่นอนอันนี้เป็นต่อจากภาคเช้านะคะหลังจากที่ครูได้สอนเสร็จนะคะครูก็เลยคิดว่าตอนแรกว่าก็ว่าจะไม่มานะคะแต่รู้สึกว่าเหมือนมีคนตามว่าเอ้ยวันนี้ครูเป็นยังไงครูเป็นยังไงคะวันนี้อย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็คงอยากจะเจอนะคะสำหรับคนที่อยากเจอเนาะครูก็เลยอ่ะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนตรงนี้นิดนึงนะคะว่าถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังคิดว่าเอ๊ะเวลาเป็นตัวกำหนดเป้าหมายหนูหรือเปล่าครูบอกว่าจริงๆแล้วเหนือคำว่าเวลาคือใจของเรานะคะข้อที่หนึ่งเลยถ้าวันนี้หนูคิดว่าเป้าหมายที่หนูจะเอาเนี่ย จะเป็นจะจะเอามันเนี่ยจะตั้งเป้าแล้วจะเอามันเนี่ยต่อจากภาคเช้านะหนูต้องไปดูตอนครูใส่ชุดส้มภาคเช้านะคะ ถ้าเป้าหมายเนี้ยหนูยืนยันว่าหนูจะเอานะคะสิ่งที่หนูจะต้องทำคือดูหัวใจตัวเราว่าไอ้ใจเราเนี่ยมันเอาจริงหรือเปล่า ไอ้ใจเราเนี่ยมันยังเอาอยู่ไหมยิ่งวินาทีที่บีบหัวใจหรือมันยิ่ง ถอยล่นเข้ามาสมมติว่าคุณ deadline วันที่นี้สมมติว่าวันนี้มันมันเป็นวันวันสุดท้ายของการปิดยอดธุรกิจใดๆก็ตามของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันยังไม่ได้เลยแต่เนื่องจากเวลายังเหลือ สิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปทำคือถอดใจ ถอดใจแต่ครูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ถอดใจเมื่อครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดครูไม่ถอดใจแล้วครูยังคงเชื่อมั่นเสมอและครูยังคงลงมือทำอยู่เสมอ ตามหัวใจของครูที่ครูรู้สึกว่าครูจะเอาเป้าหมายเนี่ยและครูเชื่อว่ามันเป็นไปได้การจะเอาของครูเนี่ยมันคุยจบแล้วว่ามันเป็นไปได้เก็ตป่ะมันไม่ใช่จะเอาแบบได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีไม่ใช่ไอ้ความจะเอาของครูเนี่ยในเป้าหมายก็คือครูเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เอาเป้าหมายของเราให้ได้ในความรู้สึกของครูคือมันคุยกับตัวเองจบตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไม่ว่าครูทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดครูโฟกัสไม่มีสิ่งไหนเลยที่ครูทำไม่ได้ เพราะใจครูมันจะเอาเพราะครูบอกคุยกับใจตั้งแต่แรกว่าใจครูจะเอาเนี่ย ต่อให้เวลามันจะเหลือเท่าไหร่ครูก็เชื่อว่ามันทันครูจะบอกว่าทันชัวร์มาอีกแช่แป้งนอนมาไม่รู้หรอกเงินจะมาจากไหนครูได้เสกลูกศิษย์บางท่านนะคะวันเดียวเสกเงินนะคะห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านในวันเดียว ซึ่ง ใช้เวลาไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมง บางคนครึ่งวันทัน ในเป้าหมายนั้นซึ่งบางคนเดือนทั้งเดือนไม่ได้ทำมาทำอยู่วันนี้วันสุดท้ายแต่พอครูบอกว่าเฮ้ยทันคือแค่เอายกใจเราขึ้นมาดูใจเราก่อนใจเราอะถอดไปหรือยังหรือใจเรามันยังเชื่ออยู่ คีย์สำคัญอันนี้เป็นคีย์ที่แพงมากที่ทำให้คนหลายคนล่วงเอ่อล่วงจากเป้าหมายเพราะว่าจริงๆแล้วใจมันไม่เอาแน่ เข้าใจป่ะเราพร้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราแบบสโลสเลตลอดเวลาคือแบบ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวะเดี๋ยวกูค่อยทำใหม่เดี๋ยวนะคือครูไม่เคยทำแบบนี้ตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เป็นไปได้ แม่งเป็นไปได้ คือยังไงแม่งก็เป็นไปได้อะไม่รู้คนอื่นจะคิดไงครูมีสิทธิ์อะนี่มันใจของครูถูกปะครูมีสิทธิ์ไม่เหลือใจไว้ให้พื้นที่ของความล้มเหลวเรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อมัน ดูใจเราว่าใจเรายังเชื่ออยู่ไหมแม้วินาทีมันบีบใจแต่คุณต้องไม่รู้สึกว่ามันบีบใจแต่คุณต้องรู้สึกว่าแม่งยังเป็นไปได้อยู่ ตราบใดที่เวลายังไม่จบครูคิดว่ามันเป็นไปได้ครูยังคงเดิมพันความเป็นไปได้แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ตอนแรกๆที่ครูผ่านบททดสอบจักรวาลเนี่ยเรียกว่า ตอนแรกยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะมันมีช่วงแรกที่เราฝึกเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเรามีแพ้ใจตัวเราว่าเฮ้ยหรือว่ามันยังไม่ได้วะอะไรเงี้ยหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวกูรอรอบหน้าเออหรือเท่านี้ก็พอแล้ววะอะไรเงี้ยหรือเฮ้ยเท่าที่ได้มามันก็เยอะแล้วนะคือถ้าเรามีคำแบบเนี้ยคือแปลว่าใจเราไม่เอาแล้วนะ แค่นี้ก็ได้เท่านี้ก็ยังดีแค่นี้ก็เก่งแล้ว ไม่เป็นไรหรอกคือคำประเภทนี้เป็นคำที่เรายอมแพ้แล้วนะ เราต้องเช็คก่อนว่าไอ้คำที่มันบอกเราอ่ะมันบอกให้เราไปหรือมันบอกให้เราโอเค อยู่ comfort zone ก็คือพอแล้วโอ้ยเท่านี้ก็เก่งแล้วไม่เป็นไรหรอกมึงแค่นี้ก็ก็พอใช้อ่ะเฮ้ยก็โอเคคือคำก็โอเคเนี่ยมันจริงๆแล้วมันยังไม่โอเคนะเพราะเรายังไม่ไปถึงเป้าจริงๆแต่มันก็พอเลี้ยงดูคุณได้แหละ เคลียร์ป่ะ หนึ่งเช็คใจใจเรายังยืนยันที่จะไปเป้าหมายอยู่ไหมและยังเชื่ออยู่ไหมว่าเป็นไปได้สอง สองสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำคืออะไรลูก คืออะไร คืออะไร คืออะไรเมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปอ่ะพิมพ์มาสิทบทวน ทำอะไรลูก ดูใจก่อน ว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า เออเพราะว่าเวลามันยังไม่หมด อะไรอีกคะ อะไรอีกลูก ใจยังเชื่ออยู่หรือเปล่าอะไรอีกคะ มันยังเป็นไปได้อยู่ไหม คุณมีคำพูดข้อสองนะมีคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกพอใจกับสิ่งที่เราทำแล้วโดยที่เรายังไม่ถึงเป้าหมายคือมีใจที่จะยอมยอมแพ้มันหรือเปล่า คือใจเราอะยอมแพ้ไปหรือยังคำพูดที่เป็นคำพูดปลอบใจคำพูดประโลมใจทั้งนั้นที่คุณยังไม่ทำสุดเวลาครูเรียกว่าการถูกทำสุดเวลาคือทำสุดตีนคือทำสุดใจเก็ตปะคะทำสุดตีนทำสุดใจคือคนที่ทำสุดเวลาแต่ถ้าคนที่ยังไม่ทำสุดเวลาครูเรียกว่าเขาไม่เคยที่จะทำมันสุดจิตสุดใจสุดตีนสุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชเลย คนกลุ่มนี้ครูไม่นับไม่เคยชนะครูไม่นับ ครูนับ คนชนะที่เล่นสุด ไม่เคยมีเกมกติกาฟุตบอลนะคะว่าเฮ้ยหรือบาสหรือนักกีฬาทุกประเภทอะเขาเล่นกันจนสุดวินาทีสุดท้ายบางครั้งพลิกล็อกวินาทีสุดท้ายหรือห้านาทีสุดท้ายก็มี เล่นมาตลอดเสียเปรียบแต่ห้านาทีสุดท้ายพลิกล็อกชนะมีตั้งเยอะแยะค่ะ ถ้าใจคุณแพ้คุณก็แพ้แล้วเกมนั้นคุณก็ไม่อยากแข่งจริงป่ะจริงๆแล้วไอ้คำถามที่เราคำถามหรือคำพูดที่เราพูดกับตัวเรามันเป็นคำพูดที่ทำให้เราไปต่อในเป้าหมายหรือมันเป็นคำพูดที่ทำให้เราหยุดที่จะทำเป้าหมาย เก็ตใช่ป่ะคะ เก็ตใช่ป่ะคนส่วนใหญ่จะเจอคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าพอแล้ว เท่านี้ก็ดีแล้วเท่านี้ก็พอแล้วจะไปอะไรมากมายโอ้ยคนเราจะไปใช้อะไรกันสักขนาดนั้นโอ้ยเราไม่ต้องทำเราไม่จะเป็นขนาดนั้นหรอกอันนั้นมันโลกของคนอื่นนะ แต่เวลาเรามีจำกัดลูก เวลาเรามีจำกัด วันนี้ใน Miracle of Life สิบเอ็ด ครูได้แบ่งปันเกี่ยวกับการที่ เราจะทำให้เป้าหมายเราให้คมชัดและสั่นสะเทือนอารมณ์โดยที่เราสามารถเรียกพลังมันออกมาได้ตลอดเวลา ทำอย่างไรซึ่งตั้งวันนี้ทั้งวันคือเป็นการเคลียร์เรื่องนี้นะคะทั้งออกฐานออกด่านเพื่อให้เขาชนะใจตัวเขาอย่างเดียว คือถ้าเขาแพ้ใจตัวเขาไม่ต้องพูดเป้าหมายลูกแพ้ตัวเองมันไม่อยากทำอะไรอยู่แล้ว อืม คนส่วนใหญ่แพ้ตรงคำถามที่ถามตัวเองพอแล้วแค่นี้ละมึงโอ้ไม่ทันแล้วอะไรวะยังเหลือเวลาอยู่เลยครูไม่เคยสู้ไม่สุดเลยตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูตราบใดที่เหลือเวลาหนึ่งนาทีกูก็ว่าทัน ห้านาทีก็ทันเท่าไหร่ก็ทันจะห้านาทีหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงทันใจเรามันยังปักไม่แพ้อะ จักรวาลจะส่งหนทางเองแต่ถ้าใจแม่งแพ้พอ จบ แพ้แล้วพอแล้วเท่านี้แหละโกคงได้แค่นี้เดี๋ยวค่อยสู้กันเดือนใหม่มันแพ้แล้วไงนั่นจะเป็นเหตุผลที่มันไม่มีวันทะลุเป้าได้เลย มีคำพูดที่ทำให้เราไปต่อไหม มีพลังในการไปต่อไหม คำพูดที่เป็นเชิงติดลบหรือพอแล้วแค่นี้โอเคประเภทนี้แพ้ คำพูดที่แพ้เนี่ยคำพูดแพ้ก็คือคำพูดแพ้ดูยังไงแม่ก็คือมันจะหยุดทำเป้าหมายไงคำพูดที่เราสามารถหยุดทำเป้าหมายได้เลยนั่นเรียกว่าคำพูดที่ทำให้เราแพ้ เก็ตไหมคะ เก็ตไหมคะนั่นจะเป็นเหตุผลที่เวลาหนูตั้งเป้าหมายกี่ครั้งหนูเลยไม่ได้เพราะจักรวาลรู้ว่าผลสุดท้ายแม่งไม่เอาจริงหรอก เพราะหนูไม่ผ่านบททดสอบจักรวาลว่าเพราะคุณไม่เคยเล่นสุดไง เวลาของจักรวาลคุณไม่ได้รู้คุณค่าจักรวาลก็รู้ว่าผลสุดท้ายคุณก็ไม่เล่นสุด คุณก็เลยต้องวนอยู่อย่างเงี้ยพอสุดท้ายคุณตั้งเป้าอะไรคุณไม่เคยไปถึงเป้าเลยคุณไม่เคยทะลุเป้าได้เลยเพราะคุณไม่เคยทำสุด สุดชีวิตสุดฤทธิ์สุดเดชสุดตีนสุดเวลานี่คือข้อต่อมาคุณเล่นสุดหรือยังทำสุดหรือยัง ถ้าคุณไม่ชนะด่านนี้อย่าหวังจะทะลุเป้า คุณตารู้แจ้งแทงทะลุเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพราะคุณทำสุดตีนฮะ คุณไม่ได้เก่งแต่ปากแต่คุณลงมือทำฮะ คุณเล่นสุด คุณไม่สนคนอื่นคิดไงมันไม่ใช่เรื่องของครูค่ะแต่ครูเล่นสุดในหน้าที่ของครูค่ะใครจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาชีวิตครูครูดูแลบริหารชีวิตครูและครอบครัวครูค่ะใครคิดใครไม่เอาก็ไม่เอาค่ะ ครูไม่หมายครูไม่เสียใจครูไม่สนใจครูไม่ซีเรียสไม่ว่าใครจะแล้วใครจะว่าคุณ no care no สนไม่มีพลังอำนาจใดเข้ามันในหัวครูได้ค่ะเพราะว่าครูไม่รับ ครูไม่ได้แค่บอก get ค่ะตื่นรู้ค่ะแล้วครูไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ get ค่ะตื่นรู้ค่ะครูมีผลลัพธ์ ครูเล่นสุด เล่นสุดจนชนะจักรวาลในเกมแรกที่ครูเล่นครูแพ้เกมสองครูก็แพ้แต่ครูไม่หยุดค่ะเกมสามกูจะชนะได้ให้ได้ถ้าบททดสอบของจักรวาลมาอีกกูจะเล่นแม่งให้สุดชีวิตเลยครั้งเนี้ยกูจะเล่นแม่งให้สุดเวลาเลยว่าให้รู้ไปว่าคนอย่างกูจะทำไม่ได้กูเชื่อว่ากูไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่กูจะทำแล้วกูทำไม่ได้นี่คือคีย์สำคัญ ในการที่ทำให้คุณชนะในเป้าหมาย มีคำพูดอย่างนี้ยังไม่มีอะไรที่กูจะทำแล้วกูทำไม่ได้เป้านี้กูทะลุทะลวงแน่นอนกูจะทำให้เป้าเนี้ยแม่งเร็วกว่าที่ขอและมากกว่าที่คิดเคยพูดยัง คำศัพท์คำศัพท์ที่กระแทกเป้าคุณมีหรือเปล่าข้อต่อมา คำศัพท์ที่กระแทกเป้าหมาย ทำให้เราพุ่งทะยานไม่ใช่แค่ค่อยๆไปนะเรื่อยๆก็ได้พวกนี้ไม่ถึงอยู่แล้วไม่ต้องพูดไม่ทะลุหรอก คำศัพท์ความรู้สึกคำศัพท์ที่พูดด้วยความรู้สึกที่พาเราไปทะลุเป้าหมายมีหรือยัง มีหรือยังลูก ไม่มีอ้าวก็เพิ่มสิ คุณไม่มีวันให้ใครมาชมเชียร์คุณได้ตลอดชีวิตหรอก เขาไม่ว่างทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองคุณต้องมีคำศัพท์เพื่อช่วยตัวคุณเอง คุณต้อง self talk ค่ะ คุณต้อง self talk กับตัวเองค่ะ คุณต้องพูดกับตัวเองให้ตัวเองไปข้างหน้า คนส่วนใหญ่เล่นไม่สุดก็ให้ผ่านบททดสอบจักรวาลค่ะจบจอด แจ๋วไหมไม่ใช่จบจอดจ่อยค่ะ เฮ้ยกูคงไม่ได้คุณก็เลยได้แค่เท่านี้ โอ้ครูเคยตั้งแล้วมันไม่ได้หนูว่าหนูทำสุดไม่จริง อยากรู้ทำสุดในทำเหมือนครูพูดหรือเปล่า เพราะคุณไม่เคยที่จะทำมันสุดชีวิตจริงๆอ่ะ คุณตัดพ้อต่อว่าตัวเองเร็วคุณยุติเร็วเกินไป คุณเชื่อมั่นในตัวเองน้อยเกินไปคุณไม่มีคำศัพท์หรือการชมเชียร์ตัวเองที่จะไปให้หน้าให้แม่งทะลุเป้าหมายไปเลยไม่มีอ่ะ แล้วมันจะทะลุได้ไง ไม่มีวันที่จะได้ค่ะ ถ้าคุณไม่ผ่านบททดสอบนี้ไม่มีวันทะลุ ทุกเป้าหมาย เล่นก็ไม่สุดคำศัพท์ก็ไม่มีทะลุไม่ได้ค่ะยอมแพ้เร็วเกินไป คำพูดที่ทำให้เรายอมแพ้ด้วย ครูพูดไปแล้วหนึ่งสองสามสี่อะไร คุณจะทำหรือไม่ทำชีวิตคุณไม่มีใครเดือดร้อนกับชีวิตคุณ เก็ตป่ะ ไม่มีใครอบอุ้มคุณได้ทั้งชีวิต ข้อสุดท้ายการลงมือทำต้องสอดคล้องกับเป้าหมายถ้าคุณจะเอาเป้าหมายนั้น การลงมือทำคืออะไรบ้างหนึ่งการโฟกัส ทำเนื้องาน สนใจในสิ่งที่ทำให้เรามีพลังในการไปต่อ มันไม่ใช่แพงที่วิธีการลูกมันแพงที่วิธีคิดวิธีคิดแปดสิบวิธีการยี่สิบ เชื่อไหมคะครูสิตาสร้างแบรนด์มาด้วยการตลาดแนวมนุษย์วิธีคิดล้วนๆแปดสิบ เก้าสิบวิธีการมั่วกันหมดบางคนไลฟ์สดทำน้องแนงน้องแกะยอดเป็นล้าน แต่ถ้าวิธีคิดเขาเพี้ยนทำไม่ได้ค่ะต่อให้ไปเรียนยิง ad ก็ยิงไม่ได้ผลค่ะเพราะวิธีคิดมันไม่ได้ เก็ตมาก คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวคุณแม่งมีพลังในการไปต่อพลังความคิดที่แม่ง ทรงพลัง มันต้องมีพลังความคิดที่แม่งไม่ธรรมดา มียัง ดูแค่ไลฟ์สดอยู่บ้านถามว่ารอดไหมคะรอดรวยไหมคะ รวยบางคน แต่สามารถทะลุได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้ ครูไม่เคยเจอคนที่เรียนฟรีอย่างเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จได้ทะยานฟ้ามาก ยกเว้นเขารวยอยู่แล้วอันนี้ครูไม่นับครูนับจากสถิติที่ จะถ้าสมมติว่าจากแย่ๆเลยขึ้นมารวยได้ขนาดนั้นไหมถ้าไม่มาไม่มาแบบ คีนพลังเยอะๆยากก็จะทำไปเรื่อยๆดูดูครูศิลาทุกวันก็คือคุณได้พลังบวกในการไปต่อวันละนิดวันละหน่อยมันไม่เหมือนกับการที่มาทั้งวันอย่างนี้อยู่แล้วมันมันเทียบกันไม่ได้ค่ะ ไม่เชื่อไปถามคนที่มาแคมป์สิ เราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ความคิดของเราไม่มีแต่ความคิดที่ไปต่อไม่ใช่ความคิดที่ท้อแล้วนะ ไม่ไหวว่ะไปไม่ถึงหรอกมึงแค่นี้ไหมเปลี่ยนอย่างอื่นดีไหมหรือทำอย่างอื่นดีมันไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะหรือว่าตอนนี้มันไม่ work เลยว่ะมึงประเภทเนี้ยครูไม่เคยเชื่อเลย จริง ใครจะเชื่อก็เชื่อไปครูไม่เชื่อครูเชื่อในกฎจักรวาลมากครูเชื่อในตัวเองมากครูเชื่อในแบรนด์มากครูเชื่อในแฟนครูมาก ครูเชื่อในระบบมากเพราะวันนี้ยอดครูทะยานฟ้าไม่ได้ค่ะถ้าครูไม่เจอคุณเพอ ครูคิดระบบไม่ได้ค่ะ เก็ตป่ะ ดังนั้นครูไม่ซีเรียสค่ะว่า ยังไงครูรู้อย่างเดียวว่ากูไปข้างหน้าได้เพราะแค่พลังกูกับผัวกูก็เพียงพอแล้วนี่พูดหยาบๆนะคะขอขอโทษด้วยค่ะ ฟีลลิ่งมันมา อืมปากมันเร็วกว่าความคิด เข้าใจความหมายไหม เออ ครูเชื่อว่า สิ่งที่เรามีที่เราเป็นมันเจ๋งมากพอที่เราสามารถสร้างกี่ครั้งก็ได้ ฉะนั้นเราจะไม่แคร์ไม่สนสิ่งที่มันทำให้เราหมดพลัง หรือทำให้เราการลงมือทำของเรามันไม่สอดคล้องสู่เป้าหมายของเรา อืม ใช่การลงมือทำต้องสอดคล้องกับเป้าหมายเช่นสมมตินะคะครูยกตัวอย่างเช่นครูโฟกัสยอดธุรกิจเท่านี้ และตารางการสร้างยอดธุรกิจแบบนี้ของครูเนี่ยความคิดของครูต้องจบก่อนตั้งแต่แรกเลยว่าเป้าเนี้ยเอาชัวร์ใช่ไหมชัวร์แล้ววันเมื่อไหร่เดือนไหนถึงจะทำแล้วแผนของเราที่จะไปถึงเป้าเนี้ยมีอะไรบ้าง และหลังจากแผนเรียบร้อยแล้วเราทำตามแผนไหม และระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างทางมันดันไม่เป็นไปตามแผนเราจะทำยังไง แล้วเราสามารถเพิ่มเติมอะไรได้อีก และเรายังยึดแผนนี้อยู่ไหม จริงๆของครูมันจบตั้งแต่ต้นแล้วความคิดที่มันแล่นแผนออกมามันจบแล้วว่ามัน success ฉะนั้นเวลาครูลงมือทำครูก็ทำตามแผน ออกมาไลฟ์สดสร้างตัวตนทำนู่นทำนี่ทำนั่นครูทำทุกโซเชียลค่ะเพราะลูกศิษย์ครูรอดจากการเจอครูทุกโซเชียล ดังนั้นครูไม่หยุดทำค่ะ ต่อให้ใครจะด่างั้นครูก็ไม่ซีเรียสค่ะเพราะครูมองว่า ครูช่วยคนที่ อยากรับคนไม่อยากรับเขาก็บอกไปสิ ด่าก็ด่าไปสิเรา คนด่าจะเป็นต้องเอาหน้าไปลองเสลดใครด้วยเหรอคะมันไม่จำเป็น เก็ตป่ะฮะ เรา ไม่ทุกข์และเราก็ไม่รับใครเอาอะไรมาให้เราเราไม่จำเป็นต้องรับทุกอย่างก็ได้นะคะ จริงนะ ดังนั้นเพราะครูไม่ต้องการหมดพลังไงครูเลยไม่จำเป็นต้องรับ ทุกโซเชียลของครูครูมีแอดมินตอบหมด TikTok Facebook YouTube ไลน์ ครูไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง ครูมีหน้าที่เดินหน้าอย่างเดียวสร้างพลังสร้างเป้าหมายของครู สร้างเป้าหมายที่ครูทำปีนี้ครูตั้งเป้าจะช่วยคนเป้าครูจะช่วยคนครูต้องทำอะไรบ้างครูก็คมชัดของครู ใครไม่คมครูคมใครไม่ทำครูทำใครไม่คิดครูคิดใครไม่เริ่มครูเริ่มใคร slow motion แล้วแต่ เพราะถ้าเรามองพวกนี้เราก็ตายค่ะ ตายตั้งแต่ความคิดถูกไหมถ้าใครทำลายกรอบความคิดเราไม่ต้องพูดเลย ความรู้สึกเราก็พัง การลงมือทำเราก็แย่ผลลัพธ์เราโคตรแย่เลย ฉะนั้นครูไม่อนุญาตให้ใครมาทำลายประตูแรกของครูเลยคือประตูความคิด ความคิดทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ทำความรู้สึกทำให้เกิดการลงมือทำการลงมือทำทำให้เกิดผลลัพธ์ดังนั้นประตูแห่งความคิดแพงสุดบนโลกใบนี้ก่อนจะเกิดอะไรบางอย่าง ก่อนเอดิสันจะผลิตหลอดไฟได้เขาไม่ได้ไปนั่งผลิตก่อนแล้วจะมีหลอดไฟแต่เขาคิดก่อนว่าเขาจะทำหลอดไฟยังไงเขาจึงได้หลอดไฟ ก่อนสตีฟจ็อบส์จะผลิต Apple ออกมา iPhone ออกมาเขาคิดในหัวก่อนแล้วเขาจึงมีความรู้สึกว่ามันต้องทำประมาณนี้และเขาก็ลงมือทำแล้วเขาก็ทำ Apple ออกมา นักประดิษฐ์ของโลกทุกคนมีไอเดียจากหัวก่อนก็คือจินตนาการก่อนทุกคนคนสำเร็จทุกคนดังนั้นเหมือนกันค่ะวันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนสำเร็จเราก็ต้องเสร็จในหัวก่อนและลงมือทำด้วยความเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ถูกปะความรู้สึกมันก็ต้องเป็นไปได้อยู่อย่างนั้นถ้าเอดิสันคิดว่าความคิดกูคงไม่ work คำถามคือเราจะมีหลอดไฟใช้ไหมคะถ้าสองพี่น้องตระกูลไลท์คิดว่าเฮ้ยเราเครื่องบินมันจะหน้าตายังไงคิดไม่อะไรไม่ออกแล้วเราทำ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 มั่วๆมันจะมีวันเสร็จไหมคะ ยากค่ะ ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องบังเอิญค่ะที่เราได้เจอกันวันนี้คุณได้ฟังสิ่งดีๆจากครูไปครูเชื่อว่าคุณจะมีพลัง ในการไปต่อของคุณนะคะเพื่อสร้างเป้าหมายของคุณเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ค่ะนะคะครูตารอดแล้วนะคะสอนฟรีนะคะจากผู้หญิงติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทมารวยมารอดเพื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่พอค่ะลงมือทำ ครูเป็นคนที่ลงมือทำสุดตีนค่ะ ครูเป็นคนที่ไม่ฟังเสียงใครอยู่แล้วโดยปกติเสียงอื่นไม่มีอิทธิพลกับชีวิตครูถ้าครูตัดสินใจจะทำอะไรแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ครูจะทำไม่ได้ครูทะลุเป้าทุกผลลัพธ์ แค่ครูจะตั้งหรือไม่ตั้งอย่างปีที่ผ่านมาครูไม่ได้ตั้งแต่ปีนี้ครูตั้ง ปีที่แล้วครูนั่งเฉยๆค่ะอยากดูว่ากฎจักรวาลเจ๋งขนาดไหนจะเลี้ยงเราได้ไหมและ เขาก็เลี้ยงเราได้จริงๆไม่เคยตั้งเป้าเลยค่ะปีที่แล้วยอมรับเป็นเนื้อแท้ แต่ปีเนี้ยตั้งเป้าทะลุตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีเลยทะลุมาแล้วค่ะตอนนี้ทะลุไปแล้วเรียบร้อย ไม่เชื่อก็ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะครูไม่ได้มีผลกับชีวิต คุณจะเชื่อครูหรือไม่เชื่อครูมันไม่ได้มีผลกับชีวิตครู เก็ตไหมคะ ส่วนคุณจะมีวิจารณญาณว่าสิ่งที่ครูพูดมันดีหรือไม่ดีมีประโยชน์มันก็เป็นชีวิตคุณคุณทุกอย่างที่คุณคิดเป็นจริงเสมอและมันก็ใช่มันก็ถูกหมดสำหรับคุณ คุณจะเชื่อว่าครูสิตาดีคุณจะปากหมาอะไรก็แล้วแต่คุณจะเชื่อยังไงก็ก็ถูกหมดนะคะเพราะว่า ทุกอย่างมันมันมันถูกอยู่แล้วเพราะคุณคิดแบบนั้นไงมันเป็นความคิดของคุณไงไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่คุณ โอเคไหมคะดังนั้นรักษาประตูความคิดของเราให้ดีอย่าให้ใครมาพลังทำลายพลัง mini god ของเรา ตัวเราคือ mini god เราสามารถเสกสร้างได้ทุกอย่างคนสำเร็จของโลกเสกสร้างเครื่องบินเทคโนโลยีเรามาเรียนรู้ iPod iPad เรามาได้เรียนรู้กันเรามาเจอโลกเทคโนโลยีโลกใบใหม่ ห้าจี หกจี ไม่ใช่เป็นเพราะมนุษย์เหรอฮะอุโมงค์ใต้ทะเลไปเหยียบดวงจันทร์ไปเหยียบดาวอังคารไม่ใช่เพราะมนุษย์เหรอฮะอย่างนี้เรียกเป็นพระเจ้าไหมฮะพระเจ้าเสกได้พวกเราก็เสกได้ฮะ เพียงแต่ความคิดมันไม่เหมือนกันไง ความรู้สึกแม่งก็เลยไม่เหมือนกันพอความรู้สึกความคิดแม่งไม่เหมือนกันการลงมือทำแม่งก็เลยไม่เหมือนกันเชื่อแบบคนสำเร็จสิฮะ เชื่อจนลมหายใจสุดท้ายของคุณสิฮะ คิดแบบคนสำเร็จสิฮะ ลงมือทำแบบคนสำเร็จสิฮะว่าแม่งต้องเป็นไปได้สักวันหนึ่งอะ แล้วคุณจะเจอผลลัพธ์อันหอมหวานค่ะก่อนจากกันไปวันนี้ครูพอแล้วนะคะ <laughs> มาให้พวกเราพอหอมปากหอมคอเนาะอ่ะเดี๋ยวมานั่งสมาธิกับครูสิตาสักครู่หนึ่ง บอกว่าพวกเราจะสนุกนะคะกับวันนี้ที่ครูให้เราเต็มๆขนาดนี้ อย่าหยุดฝันถ้ายังไม่หมดเวลาระฆังยังไม่ดังอย่าหยุดค่ะ โอเคไหมอ่ะนั่งสมาธิกับครูสิตานะคะขอให้พวกเราทุกคนรักษาความสุขสนุกของเราตราบนานเท่านานนะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง
ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ
ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำพา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรัก จักรวาล
อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกๆคนนะคะ ขอผลบุญที่เราได้ทำร่วมกันในวันนี้ส่งผลให้พวกเราทุกคนได้ถึงเป้าหมายทะลุทะลวงนะ อยู่ที่ใจจริงๆนะคะ แล้วก็ความคิดของเราจริงๆ ถ้าเชื่อมั่นว่ามันเป็นไปได้ อย่างไรมันก็ยังเป็นไปได้เสมอ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตา โค้ชสิตาไปแล้ว สวัสดีค่ะ